จากเรื่องของยาบ้ามาต่อกันที่เรื่องของการขโมยรถยนต์กันบ้างค่ะ กองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2105 พร้อมด้วยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 ได้สกัดการลักลอบนำรถยนต์ขณะเตรียมข้ามแม่น้ำโขงส่งขายที่ลาวค่ะ กองบังคับการควบคุมที่1 ร.3 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2105 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 ส่วนที่กำลังตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหารได้ตรวจยึดรถกระบะจำนวน 3 คันขณะที่ลักลอบข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านที่บริเวณบ้านนามหาราชหมู่ 10 ตำบลดอนตาลอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารบรรทุกอยู่เรือ 2 ลำแล้วก็ตกน้ำ 1 คันค่ะพร้อมกับเรือกีบเหล็กแล้วก็เครื่องยนต์ติดท้าย 2 ลำที่ผูกติดกันเป็นแพค่ะ
โดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2105 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 นะครับได้รับแจ้งว่ามีการลักลอบนำรถยนต์ออกไปประเทศเพื่อนบ้านจึงได้สนธิกำลังร่วมกันนะครับทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจริมตลิ่งแม่น้ำโขงในพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารกับอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญโดยตรวจพบกลุ่มบุคคลประมาณ 3-5 คนกำลังทำการลักลอบนำรถกระบะขึ้นเรือแพเตรียมการนำข้ามแม่น้ำโขงไปยังฝั่งสปป.ลาวชุดลาดตระเวนจึงแสดงตัวพร้อมเข้าตรวจสอบเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่นะครับกลุ่มบุคคลดังกล่าวเนี่ยก็ได้กระโดดน้ำหลบหนีไปจึงได้ทำการตรวจยึดรถกระบะ จำนวนทั้ง3คันเนี่ย โดยทั้ง3คันนะครับมีทะเบียนงองูจอจาน5328สงขลาผอพึ่งกอไก่4415จันทบุรีและ4บอใบไม้ผอพึ่ง7252กรุงเทพมหานครส่วนทางผู้ต้องสงสัยนะครับก็คือได้ใส่ความมืดหลบหนีไปได้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะทำการกู้เรือแล้วก็รถของกลางนะครับขึ้นมาภายในช่วงเช้าและจะทำบันทึกการตรวจยึดจากนั้นจะส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนสภ.ตอนตาเนี่ยดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ค่ะ